สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ป้าวาดพามาดูลุงนะคะ นี่ค่ะ ปูพยางเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นขั้นตอนการกบดินค่ะ กบขอบพยางนะคะ ไม่ให้พยางหลุดค่ะ ค่อยๆเกลี่ยนะคะ เกลี่ยให้เสมอค่ะ แล้วเราจะกระจายดินออกไปอีกข้างนะคะ เพื่อให้เขาเรียบค่ะ ความยาวประมาณ สี่สิบ เมตรนะคะ เกือบพอดีพยางเลยค่ะ พยางที่ซื้อมาม้วนนี้นะคะ กว้าง สี่ เมตรค่ะ ยาว สามสิบเจ็ด เมตรนะคะ แต่ร่องเรา สี่สิบ เมตรค่ะ ขาดไป สาม เมตรนะคะ เลยตัดขอบไปต่อได้ค่ะ การทำคลองไส้ไก่ก็ไม่ยุ่งยากนะคะ แค่มีพื้นที่เล็กๆก็ทำได้ค่ะ แล้วแต่เราชอบนะคะ จะทำร่องเล็กหรือร่องใหญ่ค่ะ แต่ว่าเราไม่ทำใหญ่เท่าไหร่นะคะ พื้นที่เรามีน้อยค่ะ มีสองงานสามงานประมาณนี้ค่ะ สองงานกว่าๆค่ะ ทำกว้างแค่เมตรเดียวนะคะ เผื่อเลี้ยงปลาไว้กินค่ะ จะทดลองนะคะ ถ้าได้ผลยังไงป้าว่าจะอัปเดตอีกครั้งนะคะ ข้อดีของการทำคลองไส้ไก่ค่ะ เราจะมีน้ำใช้ตลอดค่ะ เพื่อไว้รดต้นไม้นะคะ ปกติพื้นที่ตรงนี้ใช้น้ำบาดาลค่ะ น้ำบาดาลถ้าสูบขึ้นมาเลยก็จะเป็นสนิมนะคะ ต้นไม้จะไม่งอกงามค่ะ ก็เลยต้องทำเป็นที่พักน้ำด้วยค่ะ ประโยชน์ได้หลายทางเลยนะคะ จากคลองไส้ไก่ค่ะ สร้างความชุ่มชื้น เลี้ยงปลา ใช้น้ำรดผัก และอีกหลายๆอย่างเลยนะคะ ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีต้นไม้เท่าไหร่นะคะ เพราะเราขุดคลองค่ะ ต้องปรับดินใหม่ค่ะ จะจัดต้นไม้อีกทีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ทำง่ายๆไม่ยุ่งยากนะคะ แล้วแต่เราจะเอาคลองเล็กคลองใหญ่ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ช่องวาสนาด้วนเอี่ยมด้วยนะคะ